สวัสดีครับ ผมไอ้ไทยช่างเคาะครับ วันนี้ผมมีคำถาม มีคำถามที่อยู่ในใจผมนะครับ มีคำถามที่อยู่ในใจผมว่า ผมเป็นช่างนะเนาะ เรามีคนมาถามว่าโอ้เป็นช่าง เป็นช่างแล้วจะได้แบบแปลงรถตัวเก่าเนาะ มันเหมือนกันครับ มีไผเหมือนผมห้อง เขาเป็นช่างนะเขาบ่ได้แปลงรถตัวเก่านะมู่แปลงแต่รถคนอื่นเนี่ยเนาะ มันจะมีอย่างอี้ก็มีไผเป็นอย่างผมห้องครับ เนาะ เขาเป็นช่างเขาก็ได้บ่ได้แปลงรถตัวเก่าเขาได้แปลงรถคนอื่นติ๊กๆเหมือนช่างแปลงบ้านเนาะ ว่าช่างแปลงบ้านก็จะ ก็จะแปลงกับบ้านคนอื่น บ้านตัวเก่าบ่แปลงเนี่ย นี่ผมก็จะมาแปลงรถตัวเก่าแล้วครับวันนี้ กระจกรถ บ่ขึ้นนะบ่ขึ้นบ่ลงมาจะเป็นกึ่งปีแล้วเนาะ <laughs> เมียก็เดือดเนาะเมียก็เดือดว่าเอ๊ะอย่ามาแปลงรถตัวเก่าสักเตี้ยเนี่ยแปลงกับรถคนอื่นติ๊กๆเนาะ อืมวันนี้ก็มาแปลงแล้วครับ วันนี้วันหยุดเนาะวันนี้วันหยุดเนี่ยมาแปลงรถตัวเก่าแปลงกระจกขึ้นลงพอมันจะแปลงได้ก็เนาะ แปลงกับรถคนอื่นติ๊กๆรถตัวเก่าบ่ได้แปลงสักเตี้ย